อ่ะ
บำรุงบำรุง
เห็นไหม ขนมเนี่ย อยากกินหรือเปล่า ถ้าอยากกินลงมา ลงมา ยายจะแกะแล้วนะ อย่ามองอย่างเดียว มีขนมมาฝาก ลงมา เออ ลงมาหายายเดี๋ยวนี้ นี่คือมนต์สะกด จ้า นี่ค่ะ จ้า เอาบอกใครอยากกิน หนูอยากกินไหม อยากกินไหม หนูอยากกินไหมคะ อยากกินไหม
ออกมากิน
ใครน่ารัก
ทำอ่อมทำเบาะหลามมากินกับเพื่อนๆ
ใครน่ารัก
อยู่ร้านรวม
ดำ กินไหมเนี่ยขนมอ่ะ ดำก็อยู่ข้างหลัง
เขาเรียกมารวมเขาเรียกมารวมเรื่องร้านนี่แหละ เรื่องปิดร้าน
ลูกหลาน วันนี้เราใส่ตรีมค่ะ แบบเดียวกันหมดเลย
เขาเรียกมารวม
คุณแม่ คุณยาย
ที่ร้าน
วันนี้เรามีธีมเสื้อเหมือนกัน โอ้ ขนม ขนม
ทำออกมากินค่ะ เรียกมาคุยค่ะ
ใช่ไหม ใครอยากกินขนม ใครอยากกินขนม หนูอยากกินขนม หนูอยากกินขนมไหม หนูอยากกินขนมไหม เอาหันตูดทำไม หันตูดมาทางนี้ โอเค นี่ขนมของโปรด ของโปรดหนูเลยทั้งสามตัว กินข้าวแล้วก็มีกินขนม ครอบครัวเราสุขสันต์ค่ะ เราจะใส่ตรีมเดียวกันนะคะ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น ใจร้อนค่ะ อยากกินขนม อ่ะ ทีละตัว อ่ะ แกะ แกะดีกว่า วัยรุ่นใจร้อนเว้ย ก่อนนะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน เอาดำออกก่อน ดำออกก่อนก็ได้ ดำกินทีหลัง เออ เดี๋ยวยายรอ ดำรอยายแป๊บนะลูก ค่ะ ค่ะ อ่ะ ลงไปนั่งตรงนี้ เออ ได้กิน ได้กินทุกคน
แต่ตอนนี้หมดสูตรเลยอะ
เดี๋ยวก็สิลูก
ไม่มีตังค์ไปแล้ว
มันอร่อยมากเลย หนูก็เลียช้าๆ ดิ ยายบีบไม่ทันน่ะ
กลับมาไม่ได้กลับหรอก ถ้าสมมติว่ากลับมา แต่ไม่ได้กล หรอกแม่มันไม่มีตังค์ไป อืม บอ
เสือดำรอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ ยายมีแค่สองมือ
ไม่ได้เข้า
หนูก็กินช้าๆที่ลูกมันหกเนี่ย
โบโบออกมาหนู มาทำงานอยู่ อืม ไม่เอา โนหนูก็ไม่รู้เขาจะปิดวันไหน ว่าจะปิดแล้ว อืมเขาปิดหมดอะสี่สิบจังหวัด
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเรียกก่อน
ถ้าถามมันสี่สิบ ทำหมดเขาก็จะปิดตอนนี้พูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้รู้เรื่อง
อันนี้มันจะหกเรียกก่อน
อืมยังไม่เอาแม่ยังไม่เอา ให้น้องมีก่อนค่อยเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงยารีดก่อน อุ้ยมัน หกไงมันหกอะ
มันก็ดีแล้วทำแล้วอ่ะ เรื่องนี้มันก็ดี